บุญบ้านเฮามวนแค่นอพอกัน มารวมประชันและช่วยกันละสุดแรง กลุ่มเหนือกลุ่มใต้ก็ช่วยกันจัดแจงหม้อข้าวหม้อแกงเฮากะแบ่งทั่วถึง แล้วงั้นวันนี้เล่นสนุกจริงๆอ่ะมีหมอลำซิ่งเบิงแล้วตกตะลึงทั้งเด็กทั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวสองเพชรกันนะครับ
ใจจริงๆ ขาขาวๆแล้วคือเป็นตาสะออน
สองเพชรสี่จุดนะครับมาดูที่กระเป๋าสัมภาระกันก่อน
แล้วอ่อนซ้อนขาขาวสาวลำสิงพอเต้น มีแต่เอวสปริงฟังหมอลำ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจ PNOnlineShop2 นะครับ
ยาวยาวยาวว่ายาวยาวว่ายาวยาวเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ
อ่าอันดับแรกเรามาดูที่กระเป๋าสัมภาระกันก่อนนะครับ
มวนเอามวนละมวนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวเต้น ทั้งมันทั้งยาวเบิ่งขาขาวละสาวหมอลำซิง
ตัวละครก็ไม่มากครับ ต่อไปเรามาดูไอเทมกัน
หลีกทางให้อบตจักบาทเนี่ยนะพ่อผู้ใหญ่อย่าว่าสั่นที่เถาะสิซอยเด้อบาท อาพี่น้องฟังซอย
และแล้วมาดูที่ฉายากันเลย
นกกระแตบินขวางปลายไผ่ ผู้ใดจะได้ของใหญ่ให้ไปซื้อรถสิบล้อเด้อนี่ก็ซอย
โอ้โห ฉายาโอเคเลยครับตอนนี้
ฟังหมอลำสิ่งเมียงูต่อบ่นี่อ้าวยาว
ขาขาวขาวแล้วคือเป็นตาสะอ่อนเห็นแล้วอ่อนซ้อนขาขาวสาวลำสิงพอเต้น มีแต่เอวสปริงฟังหมอลำซิงก็ทั้งเตยทั้งยาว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 ว่ายาวยาวว่ายาวยาวเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จบการรีวิวตัวสองเพชรสี่จุดนะครับ แล้วพบกันกับตัวอื่นอีกต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับเพจ PNOnlineShop2 นะครับ
หนุ่มสาวเต้น
ซื้อขายรับฝากขาย ไอ ดี ครับ เกม Point Blank นะครับ
สาวหมอลำซิง
โอ้ย มันให้มันขาดพี่น้องเอ้ยกูว่าแล้วหางเสียงฟอดที่ว่ากระโปรงหลุดเอาเฮ้ย คณะกรรมการเอาน้ำมาหดหน้าไปชี้เลยนะเป็นไงเป็นไง ผู้เฒ่าบ่เห็น พักท่าเดียวนะผู้บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้อ พ่อแห้งเลยผู้ขาบ เอาว่าทีนี้